สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในไทยและต่างประเทศนะครับ สวัสดีแม่ๆพี่ๆป้าๆนะอานะครับนะที่เข้ามาร่วมนะฮะชมคลิปนะครับนะผมบอกเลยว่าวันนี้ครับขออัปเดตพระปิดตาจัมโบ้นี่คือชุดสุดท้ายที่อยู่ที่ผมนะครับที่มีนะครับนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถหามาได้พี่ทีละองค์สององค์ แต่ไม่สามารถหามาได้เป็นลังแล้วพี่นะฮะยากมากนะครับ ผมบอกเลยว่านี่คืออัปเดตรายการที่มีนะพี่นะครับ แล้วก็จะหายากเหมือนเจ้าสุอ่าปิดตาเหนือดวงพี่ ปิดตาเหนือดวงพิมพ์เล็กเนี่ยครับหาไม่ได้เลยพี่นะ หาไม่ได้เลยครับนะ ถ้าพี่ๆติดตามผมอยู่นะครับ พี่ๆจะจำได้ว่ามีอยู่แค่คลิปเดียวนะครับ และหาไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าและจะเป็นรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่จะแพงขึ้นแล้วก็จะหายไปนะฮะผมบอกเลยว่ามีคนเก็บเยอะนะครับนะ มีคนเก็บเยอะมากพี่ ตอนแรกผมเพียบเลยนะครับ ผมเอามาสามสี่ลังเพียบเลยพี่ ตอนนี้เหลือเพียงแค่นี้แล้วพี่นะครับนะที่องค์นี้นับได้เลยนะครับ นี่ฮะผมเหลือเพียงแค่กี่องค์นี้ครับเนี่ย สิบหกเหลืออยู่สามสามสิบองค์ได้พี่นะสามสิบสององค์ได้สามสองสามสี่องค์ได้นะครับ หมดแล้วนะพี่นะ หมดชุดนี้คือหมดแล้วนะครับนะ นี่ฮะ ถ้าพี่สนใจองค์ไหนพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับในราคาเดิมนะพี่ แต่ถ้าหมดชุดนี้ไปนะ ผมต้องบอกก่อนนะพี่นะ อาจจะเป็นราคาอื่นนะฮะ แต่ผมว่าได้ยกลังมาว่ายากมากนะครับ ยกยากมากนะครับ วันนี้ผมก็ไปตั้งรับเลยพี่นะ เงียบกริบนะครับ มีแต่เป็นองค์นะครับนะ นะฮะผมบอกเลยว่าหายากแล้วนะครับนะ ถ้าพี่สนใจรายการไหนนะพี่นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ ผมขออนุญาตนะครับ อ่า รายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันพี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับนะ วันนี้ขอเปิดมาองค์แรกเลยนะครับ องค์แรก นะครับ องค์แรกขอเปิดมาเป็นรายการเขียวมรกตนะครับนะ ปิดแผ่นทองเล็กนะครับ เนื้อเขียวมรกตปิดแผ่นทองเล็กนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการนี้ครับเลขโค้ดเบอร์พี่ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์องค์แรกก็เลขโค้ดเบอร์ สามสามแล้วพี่ใช่ไหมสามสามสามหนึ่งพี่นะครับ ขออนุญาตส่องกล้องไปหนึ่งพี่ โอ้โหสามหนึ่งพี่สามหนึ่งนะครับ โอ้โห ตกใจหมดเลยครับ นะ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชาย รายการนี้ผมคิดเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทครับ รายการนี้เนื้อเขียวมรกตครับนะ รายการที่หนึ่ง มาเลยกันต่อครับพี่ชายครับ รายการนี้ครับเป็นรายการอ่า รายการนี้เป็นรายการอ่า เนื้อผงพุทธคุณนะพี่นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ สวยๆครับพี่นะครับ เลขค้นเบอร์สองหกพี่นะฮะ เลขค้นเบอร์สองหกพี่ โอ้โห รายการนี้สวยๆเลยพี่ นะครับ รายการนี้สวยๆเลยพี่ นี่ฮะเลขค้นเบอร์สองหกนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สองนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการนี้ครับนะรายการที่สามครับเป็นเนื้อผงธูปนะเป็นเนื้อผงธูปนะครับเนี่ย เนื้อผงธูปนะฮะ กวนอูนะครับนี่ฮะปิดแผ่นทองเล็กพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์แปดพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์แปดพี่หน้าคมๆอย่างนี้เลยนะครับหน้าคมๆอย่างนี้เลยพี่นี่ฮะ นี่ฮะ โหดูนิ้วพี่ดู มวลสารนะครับอยากให้พี่น้องที่เห็นนะชัดนะฮะ โอ้โหพี่ดูนะฮะ คมกิ๊บนะฮะพี่คมกิ๊บนะครับ นี่พี่นะฮะ อยากให้พี่ได้ชมนะพี่นะพี่ดูเล็บนี่ครบนะครับไม่มีรอยหายไปนะครับนี่ โอ้โหมวลสารนี่พี่ สุดจริงๆครับนะเลขคนหนึ่งศูนย์แปดพี่นะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สามนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่สี่นะครับนะเป็นพระผงปิตาจัมโบ้นะครับนะนี่ฮะรุ่นแรกนะพี่รุ่นแรกไงก็ดีพี่นะฮะรายการนี้โอ้โหเลขโค้ดตองหนึ่ง เลขโค้ดตองหนึ่งนะครับนะมีนิดหนึ่งไปปิ้นนิดหนึ่งนะพี่เนื้อปิ้นนิดหนึ่งนะครับโอ้โหเลขโค้ด <coughs> ตองหนึ่งด้วยนะครับ โอ้โหรายการนี้ครับต้องขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ นะครับผมขอห้าร้อยบาทนะครับเลขตองหนึ่งผมขอห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สี่นะครับ มาไปกันต่อครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณเหมือนเดิมพี่นี่ฮะ โอ้โหรายการนี้ค่อนข้างสวยเลยพี่ นะฮะรายการนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับนะเลขโค้ดเบอร์หกแปดพี่ เลขโค้ดเบอร์หกแปดนะครับนี่ฮะ โอ้โห ผงพุทธคุณพี่ โอ้มวลสารแน่นๆเลยพี่นะฮะมวลสารแน่นๆพี่เลขโค้ดเบอร์หกแปดนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะฮะรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับมาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่หกนะพี่จ๋านะครับรายการนี้เป็นรายการที่หกนะครับรายการที่หกครับเป็นเนื้อเทียนชัยนะครับเป็นเนื้อผงเทียนชัยครับนี่ นี่ครับรอยคราบเทียนยังอยู่พี่นะรอยคราบเทียนยังอยู่เลยฮะนี่ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามหกนะพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามหกนะครับนี่ฮะ สวยๆนะครับนะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับนะรายการนี้เป็นรายการปิดแผ่นทองใหญ่นะครับปิดแผ่นทองใหญ่นะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับนะปิดแผ่นทองคำใหญ่นะครับเลขค้นเบอร์สี่เก้านะครับเลขค้นเบอร์สี่เก้าพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อครับนะเป็นพระผงขาวสมเด็จครับรายการปิดแผ่นทองคำนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์ห้าหกครับเลขค้นเบอร์ห้าหกพี่นี่ฮะรายการนี้สวยๆนะรายการนี้แบ่งไปพี่น้องสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งไปสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะมาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับนั้นรายการที่ เก้าครับรายการที่เก้าเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณนะครับนี่ฮะปิดแผ่นทองใหญ่นะครับนะเลขค้นเบอร์เก้าเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์เก้าเจ็ดพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องกันได้นะครับนะที่สี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่ เก้าครับนะมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบนะครับนะมาแบ่งปันเป็นรายการนี้ครับเนื้อผงธูปกวนอูครับเป็นเนื้อผงธูปกวนอูพี่นะฮะดูครับดูนี่ครับชัดๆพี่นะครับความคมความสวยชัดเจนพี่นะครับนะความคมความสวยชัดเจนนะครับนี่ นี่ฮะ โอ้โหมวลสารพี่ พี่ดูมวลสารแน่นๆนะครับนี่ฮะ ความสวยพี่นะพระผงต้องดูกันอย่างเงี้ยพี่นะครับ นะดูกันที่มวลสารนะครับนี่ฮะ โอ้โหพี่ สุดจริงๆครับสุดจริงๆนะฮะ โอ้โหนะครับรายการนี้ครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ รอยจีวรนะพี่โอ้โหมวลสาร มวลสารสุดจริงๆพี่นะครับรายการนี้นะสี่ร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบนะครับนะได้คนเบอร์สี่ศูนย์ครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการสิบเอ็ดครับเป็นเนื้อผงอ่ะพุทธคุณนะฮะปิดแผ่นทองเงินเล็กฮะปิดแผ่นเงินเล็กนะครับพี่ชายครับรายการนี้เปิดเป็นปันที่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับเปิดเป็นปันที่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าพี่ชายเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าครับนะรายการที่สิบเอ็ดพี่นะฮะมาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่สองครับเป็นเนื้อผงเทียนชัยครับนี่ฮะเป็นเนื้อผงเทียนชัยปิดแผ่นเงินเล็กนะครับเลขค้นเบอร์หกเจ็ดครับเลขค้นเบอร์หกเจ็ดพี่รายการนี้แบ่งเป็นน้องสามร้อยห้าสิบบาทครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายครับลุยกันต่อรายการต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ รายการที่สามครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับปิดแผ่นทองเงินเล็กครับเลขค้นเบอร์สองหกพี่เลขค้นเบอร์สองหกนะครับปิดแผ่นเงินเล็กนะครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์สองหนึ่งนะพี่โทษทีครับสองหนึ่งนะครับนะนี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับมาเป็นรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นเนื้อพระอิฐลงรักนะฮะเนื้ออิฐลงรักนะครับนะสวยๆปิดแผ่นเงินเล็กเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเจ็ดครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเจ็ดพี่ด้านหลังคมๆพี่ด้านหลังสวยๆคมๆพี่นะฮะนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันน้องสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะฮะลองเลือกชมดูนะครับนะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับนะรายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อพระอิฐอิฐลงรักครับเป็นตะกรุดเงินแท้พี่เป็นตะกรุดเงินเดี่ยวแท้นะครับเลขค้นเบอร์สามหนึ่งนะครับนะตะกรุดเงินแท้พี่ด้านหลังเลยเพชรหน้าทั่งด้านหลังเลยเพชรหน้าทั่งพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทครับนะรายการที่สิบห้าพี่ มาลุยกันต่อครับรายการที่สิบหกครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับตะกรุดเงินแท้พี่ตะกรุดเงินเดี่ยวแท้ด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งครับนะด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งนะครับเลขค้นเบอร์ห้าสามพี่เลขค้นเบอร์ห้าสามพี่องค์นี้นะห้าร้อยบาทนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่ สิบเจ็ดครับรายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อเขียวมรกตครับติดตะกรุดเงินแท้ครับตะกรุดเงินเดี่ยวแท้นะครับพี่ขอโทษทีฮะตะกรุดเงินเดี่ยวแท้นะครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าพี่ด้านหลังโรยเพชรหน้าทางรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ สิบเจ็ดครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญอ่าเป็นพระผงนะฮะเนื้อเทียนชัยครับเป็นเนื้อเทียนชัยพี่นะฮะนี่รอยคราบเทียนนั้นสวยๆเลยเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ห้านะครับรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งนะครับรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งพี่รายการที่สิบแปดครับ มาลุ้นกันต่อพี่รายการที่สิบเก้าครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเนื้อผงขาวสมเด็จติดแผ่นเงินเงินแท้นะครับด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับรายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบเก้าพี่นะฮะ กันต่อลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนั้นรายการที่ ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับนาตะกรุดเงินสามดอกพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่พี่ตะกรุดเงินสามดอกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่พี่รายการนี้เปิดราคาเดิมพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับราคานี้เปิดราคาเดิมพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับเป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับนะองค์ที่ยี่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับองค์ยี่สิบเอ็ดคือเนื้อเขียวมรกตครับตะกรุดเงินสามดอกนะครับไอ้ตะกรุดเงินสามกษัตริย์พี่เงินทองนาคนะครับตะกรุดเงินทองนาคพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ให้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องได้เจ็ดร้อยบาทนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองครับเป็นเนื้ออิฐลงรักนะครับติดอ่าตะกรุดเงินแท้สามดอกนะครับตะกรุดเงินแท้สามดอกเลขโค้ดเบอร์เก้าแปดพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าแปดเนื้ออิฐลงรักนะครับเนื้ออิฐลงรักนะครับพี่ชายรายการนี้ <coughs> อ่าเลขโค้ดเบอร์เก้าแปดนะครับ นี่ฮะ แบ่งปันพี่น้องราคาเดิมครับเจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะฮะรายการที่ยี่สิบสองนี่ครับนะ มาลุยกันต่อครับ <coughs> มาลุยกันต่อครับรายการยี่สิบสามครับนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับนะเป็นทำผิวโบราณพี่เนื้อผงพุทธคุณผิวโบราณพี่เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งหกพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ชายนะฮะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับนะรายการที่ ยี่สิบเก้าครับเนื้ออิฐลงรักพี่เลขโค้ดเบอร์สี่สี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์เบิ้ลด้วยเลขโค้ดเบอร์สี่สี่พี่เนื้ออิฐลงรักนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนะรายการถัดไปรายการที่ ถึงนะพี่นะครับ ยี่สิบห้าพี่นะฮะรายการยี่สิบห้านะครับนี่ฮะรายการนี้ครับเป็นรายการเนื้อเดียวกันพี่นะฮะเนื้อผงพุทธคุณพี่เลขโค้ดเบอร์แปดสามนะครับเลขโค้ดเบอร์แปดสามพี่รายการนี้แบ่งไปสามร้อยบาทนะครับแบ่งไปสามร้อยบาทเนื้อทำผิวโบราณพี่นะครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่หกครับรายการยี่สิบหกเป็นเนื้อเขียวมรกตนะฮะเนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณพี่เนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่สองครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่สองพี่รายการนี้แบ่งไปที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทที่รายการที่ยี่สิบหกนะครับมาลุยกันต่อครับรายการยี่สิบเจ็ดพี่นะครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับเนื้อผิวเนื้ออ่าอ่าเนื้อเขียวโบราณพี่นะฮะเนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสองครับนี่ฮะดูพี่โอ้โหนะทำผิวโบราณพี่คลาสสิกจริงๆนะครับนะคลาสสิกพี่รายการที่สามร้อยบาทนะพี่ชายรายการที่สามร้อยบาทนะครับนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับนะ มาดูต่อพี่ชายครับรายการไปครับรายการยี่สิบแปดแต่รายการสุดท้ายพี่รายการสุดท้ายท้ายสุดพี่รายการยี่สิบแปดเลขค้นเบอร์ห้าแปดเลขค้นเบอร์ห้าแปดเนื้อผิวผง อ่าผงพุทธคุณครับนะรายการนี้รายการรายการสุดท้ายพี่การยี่สิบแปดเลขค้นเบอร์ห้าแปดพี่สามร้อยบาทนะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายครับยี่สิบแปดรายการครับหรือยี่สิบแปดองค์สุดท้ายแล้วพี่นะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับนะจะมีมาบ้างก็อาจจะมีมาไม่เยอะพี่นะครับชุดนี้คือชุดสุดท้ายที่ผมเป็นคนแกะเองนะครับนะชุดนี้คือผมเป็นคนแกะเองนะพี่นะครับยังไงตรงนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ตามที่พี่นะเดี๋ยวภาคอ่า อี พี ต่อไปเรามาพบกันต่อครับนะกับพ่อโสธรครับห้ามพลาดเลยพี่จะสร้างน้อยมากนะพ่อโสธรนะฮะห้าพันองค์เท่านั้นพี่นะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งพี่ขอบคุณมากๆครับ